ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแนะเมะ และในวันนี้เราก็จะมาแนะนำแปดอนิเมะพระเอกมาต่างโลกด้วยพลังที่เหลือล้น แล้วทั้งแปดเรื่องเนี่ยจะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้าง แล้วก็ไปรับชมกันเรื่องแรกกันเลยค่ะ อนิเมะเรื่องแรกของเราก็มีชื่อเรื่องว่า Kenja no Mago หลานจอมปราชญ์เป็นอนิเมะซับไทยมีด้วยกัน สิบสอง ตอน แล้วก็เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี ที่ในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะกล่าวถึงหนุ่มในยุคปัจจุบันที่ตายแล้วเกิดใหม่ไปเกิดในโลกแฟนตาซี ตัวเขาเป็นทารกที่รอดชีวิตจากการถูก monster ฆ่า ถูกเลี้ยงดูโดยมหาเวทชื่อดังเมอร์ลินวอลฟอร์ด และเอาเขามาเลี้ยงดูให้เป็นหลาน โดยตั้งชื่อให้ว่าชินวอลฟอร์ด พัฒนาฝีมือจนก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ระดับเทียบเคียงกับตัวเมอร์ลินเองเลย แต่เมอร์ลินก็ไม่เคยชมถึงพรสวรรค์ของชิน ผ่านไป สิบห้า ปี จนวันที่เริ่มออกจากบ้านไปอยู่โรงเรียนร่วมกับคนอื่น เมอร์ลินเพิ่งนึกได้ว่าเขาลืมสอนเรื่องระดับเวทมนต์แบบคนทั่วไปใช้กัน ชินจึงไม่ค่อยเข้าใจเวทมนต์แบบคนทั่วไปในรุ่นเดียวกันกับเขานัก และมักมีเรื่องให้แปลกใจต่อคนอื่นอยู่เสมอ อนิเมะเรื่องต่อไปก็มีชื่อเรื่องว่า Tsuki ga Michibiku Isekai Douchuu จันทรานำพาสู่ต่างโลก ที่เป็นอนิเมะซับไทยมีอยู่ด้วยกัน สิบสอง ตอน แล้วก็เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี ที่ในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะพูดถึงมิซุมิมาโคโตะ เด็กหนุ่มมัธยมปลายผู้ถูกเทพจากต่างโลก อย่างซึคุโยมิเรียกตัวไปยังต่างโลก เพื่อให้เขามาเป็นผู้กล้า ทว่าดูเหมือนเทพธิดาที่ต่างโลก จะไม่ค่อยชอบหน้าเขาเสียเท่าไหร่ และเธอก็ได้ส่งมาโกโตะไปยังอีกฟากฝั่งของสุดขอบโลก ซึคุโยมินั้นก็ได้มอบพลังเพื่อช่วยเหลือมาโคโตะ พร้อมกับให้ความช่วยเหลือเขา หลังจากที่ถูกเทพธิดาทอดทิ้ง การผจญภัยครั้งใหม่ของผู้กล้าถูกทอดทิ้งก็ได้เริ่มต้นขึ้น อนิเมะเรื่องต่อมาก็มีชื่อเรื่องว่า เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ มีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสาม ตอน เป็นแนวแฟนตาซีต่างโลก ที่ในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะเล่าถึงนีดอายุ สามสิบสี่ ปี ที่ไม่มีงานทำแถมยังเป็นฮิคิโคโมริ ถูกไล่ออกจากบ้านในวันงานศพของพ่อแม่ จากนั้นเขาก็ได้ถูกรถบรรทุกชนจนเสียชีวิตลง ทว่าเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมา เขาก็ได้พบว่าตัวเขาได้กลับชาติมาเกิดใหม่ เป็นเด็กทารกในโลกของดาบและเวทมนต์ไปเสียแล้ว ชายผู้ใช้ชีวิตราวกับศิษย์สวะ ได้สาบานกับตัวเองว่าเขานั้นจะใช้ชีวิตอย่างจริงจังในต่างโลก ในฐานะลูเดียส สิ่งที่ลูเดียสจะได้พบ ก็คือนักเวทโลลิ เพื่อนสมัยเด็กที่มีหูเอว และคุณหนูซึนเดเรสสุดอันตราย นอกจากนี้เอง เขาก็จะได้พบกับผู้คนมากมาย และเผชิญหน้ากับการผจญภัยอันโหดร้าย อนิเมะเรื่องต่อไปก็มีชื่อเรื่องว่า จอมมารต่างโลกกับบริวารสาวนักอัญเชิญ อนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะซับไทยมีด้วยกัน สิบสอง ตอน เป็นแนวแฟนตาซีฮาเร็ม ที่ในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะพูดถึงซาคาโมโตะทาคุมะ ผู้เล่นสุดเก่งในเกมคอสเลเวอรี่ แนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แข็งแกร่งจนระดับที่ผู้เล่นคนอื่นกล่าวขานเขาว่าจอมมาร วันหนึ่งเขาได้ถูกอัญเชิญไปต่างโลก พร้อมกับพลังมากมาย อีกทั้งสาวน้อยที่อัญเชิญเขามา และพยายามทำให้เขากลายเป็นทาส กลับถูกสะท้อนเวทจาก skill ติดตัวของเขา จนสองสาวนั้นได้กลายมาเป็นทาสของเขาเอง ทาคุมะจึงตั้งใจสวมบทบาทเดียโบ จอมมารในโลกใหม่ และออกเดินทางสำรวจโลก อนิเมะเรื่องต่อไปก็มีชื่อเรื่องว่า บันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูก อนิเมะเรื่องนี้จะเป็นอนิเมะพากย์ไทยมีด้วยกัน สิบสอง ตอน เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี ที่ในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะพูดถึงอาร์คที่ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกที เขาก็มาอยู่ในโลกต่างมิติด้วยร่างกายของตัวเองที่เขาเคยสร้างขึ้นในเกม ซึ่งร่างนั้นก็คือร่างอัศวินกระดูกที่ภายในสวมชุดเกราะและเป็นกระดูกทั่วทั้งร่างนั่นเอง ถ้ามีใครรู้เรื่องนี้ มีหวังถูกเข้าใจผิดว่าเป็น monster จะถูกไล่ล่าแน่นอน อาร์คจึงได้ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตในฐานะทหารรับจ้าง ทว่าเขาก็ไม่ใช่ผู้ชายที่จะมองข้ามเรื่องเลวร้ายตรงหน้า ให้ผ่านไปได้อย่างหน้าตาเฉย เรื่องราวแฟนตาซีการกอบกู้โลกต่างมิติ โดยไม่รู้ตัวของอัศวินกระดูก ก็กำลังจะได้เริ่มต้นขึ้น อนิเมะเรื่องต่อมาก็มีชื่อเรื่องว่า เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้ว อนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะพากย์ไทยมีด้วยกันสองภาค แล้วก็เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี ที่ในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะพูดถึง มิคามิซาโตรุ หนุ่มโสดไม่เคยมีแฟน วัย สามสิบเจ็ด ปี ถูกแทงตายเพราะช่วยเพื่อนจากคนร้าย เขาได้มาเกิดใหม่ในต่างโลกด้วยร่างกายของสไลม์ แล้วก็ได้พบกับมังกรเวลูโดล่า ผู้ถูกผนึกมาร่วม สามร้อย ปี และรู้ว่าเขามาจากต่างโลก ด้วยความเบื่อหน่ายในชีวิตจึงยอมมาเป็นเพื่อนกับสไลม์ และก็ได้ตั้งชื่อให้เขาว่ามิมุรุ และยังยอมให้ริมุรุกลืนกินเขาเข้าไปในร่าง ด้วยสองความสามารถนักล่า ที่ทำให้เขาสามารถชิงความสามารถของผู้ถูกกลืนกิน และปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ทำให้เขาเข้าใจเรื่องราวในต่างโลก ส่งผลให้เขาพัฒนามาเป็นสไลม์ที่น่าเกรงขามต่อเหล่ามอนสเตอร์ทั่วไป จนกลายเป็นปีศาจที่ยิ่งใหญ่ในภายหลัง อนิเมะเรื่องต่อมาก็มีชื่อเรื่องว่า อาชีพกระจอกและทำไม ยังไงข้าก็เทพ เป็นอนิเมะพากย์ไทย มีอยู่ด้วยกัน สิบสาม ตอน เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี อนิเมะเรื่องนี้ก็จะพูดถึง HAJIME วัยรุ่นหนุ่มเกมโอโตคุ ได้ถูกเทพจากต่างโลก อัญเชิญมาพร้อมกับเพื่อนร่วมชั้นทั้งหลาย จำเป็นต้องอาศัยในโลกนี้เพื่อช่วยกอบกู้โลก HAJIME เริ่มด้วยอาชีพสร้างอาวุธที่ไม่มีประโยชน์ในการต่อสู้ แล้วยังถูกเหยียดหยามจากเพื่อนร่วมชั้น ที่ส่วนใหญ่อยู่ในระดับนักรบและผู้กล้า แต่ภายหลังโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่เกิดกับเพื่อนร่วมชั้น HAJIME ที่พยายามเอาชีวิตรอด กลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเขา จนกลายเป็นนักสร้างอาวุธที่มีความสามารถสุดแกร่งไปแล้ว อนิเมะเรื่องสุดท้ายของเราก็มีชื่อเรื่องว่า Overlord จอมมารพิชิตโลก เป็นอนิเมะซับไทยมีอยู่ด้วยกัน สิบสาม ตอน แล้วก็เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซี ที่จะกล่าวถึงในปีคศ สอง พันหนึ่งร้อยยี่สิบหก เกม อาร์ พี จี โลกออนไลน์เสมือนจริง หรือ ดี อาร์ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ชื่อดังอย่างอิกาซิลที่ต้องมาปิดตัวลงในวันหนึ่ง แต่ตัวเอกของเรื่องอย่างโมมนกะก็ได้ตัดสินใจไม่ log out ออกจากเกม เขาได้เปลี่ยนรูปร่างตัวละครเป็นร่างโครงกระดูก อาชีพ Necromancer ในฐานะจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วอาศัยอยู่ในโลกนั้น โลกนั้นก็ค่อยเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อย โดยเริ่มจากตัวละครที่ไม่สามารถบังคับได้ หรือที่เรียกกันว่า เอ็น พี ซี นั้นเริ่มมีความรู้สึกนึกคิด โมมนกะจึงเลือกที่จะต่อสู้เพื่อปกครองโลกนี้ และเปลี่ยนแปลงไปตามแบบที่เขาต้องการ แล้วก็จบกันไปกับการแนะนำแปดอนิเมะพระเอกมาต่างโลกด้วยพลังที่เหลือล้น และเราก็หวังว่าทุกคนจะชอบทั้งแปดเรื่องที่เรานำมาฝากกันนะคะ แล้วก่อนที่จะจากกันไปเนี่ย เราขอฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย ส่วนในวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ